ปกครองประเทศนี้เราจะนำประเทศให้อยู่รอดได้นั้นไม่ใช่คนใดคนหนึ่งก็จริง แต่ประเทศใดก็ตามที่มีผู้นำที่เข้มแข็งนะในสมัยโบราณนั้น ก็ต้องเป็นทั้งนักรบนักปกครองและนักบริหารควบคู่กันไป นะเรามีกษัตริย์ที่เป็นนักรบที่มีความกล้าหาญแล้วก็มีความรู้ทางยุทธศาสตร์มากมายตั้งแต่พ่อขุนรามคำแหงมาถึงสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอะไรที่เราอ่านประวัติศาสตร์ขณะนี้ ซึ่ง นักแสดงเป็นสมเด็จพระนเรศวรก็นั่งอยู่นี่ผู้พันเบิร์ดเนี่ยก็มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ด้วยนะ แล้วก็คุณนุ่นก็จะมาเป็นตัวแทนในวัยรุ่นที่มองเห็นว่าชีวิตถ้าเรามีสติรู้ตัวมีปัญญาประโยชน์ไม่ได้ตกกับราชการหรอกครับ ราชการเราเป็นตัวกระตุ้นแล้วก็เป็นคนที่จะสนับสนุนเบื้องหลัง เขาจะได้ประโยชน์มากที่สุดในหมู่บ้านของเขาเองนะแล้วก็ได้ได้ประโยชน์ กลับคืนมาในรูปของการความรักความผูกพันกันการช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วก็สุดท้ายคือเรื่องของสถาบันครอบครัวจะมีความเข้มแข็งมากขึ้น ไหนเอาไปทำจริงจังสักทีผมก็คิดว่าในนามของกรมการพัฒนาชุมชนที่เรามีคนอยู่ในท้องที่อยู่ในตำบลอยู่ในหมู่บ้านมากเนี่ยนะเราพร้อมที่จะรับแนวทางนี้จากพระองค์ท่านมาแล้วก็มาสานต่อแล้วก็ทำให้เป็นจริงเป็นจังแล้วจะทำทั่วประเทศนะ ถ้าเราทำได้ทั่วประเทศผมมั่นใจว่าในอนาคตประเทศไทยเราเนี่ยจะอยู่รอดได้ลูกหลานเราจะมีเอ่อมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือถ้าคนเราเห็นเป้าหมายเดียวกันแล้ว เจตนาตรงกันแล้วเนี่ยผมคิดว่าการขายที่ดินการให้เช่าที่ดินก็คงจะไม่มีคนจะลดน้อยลงไป สิ่งต่างนี้มันจะเกิดขึ้นมาแล้วเราต้องการที่จะให้สังคมที่เป็นสังคม จิตนิยมนี้กลับคืนมานะอย่าอย่าไปคิดแต่เรื่องวัตถุอย่างเดียวนะฮะสิ่งต่างนี้มันจะเกิดความมั่นคงขึ้นในชุมชนในหมู่บ้าน